เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจต้องเจออะไรบ้าง
เสียเงินค่ะ
หนึ่งการเงิน
ถ้าไม่แบบว่ารู้สึกไม่โอเคก็ปฏิเสธไปเลยตรงๆ
ไม่มีตากล้องถ่ายลูกเลยอย่าน้อยใจค่ะลูกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีมา
คนที่คอสเพลย์มางานวันนี้คือทุกคนใจสู้มาก
อะไรนะอะไรนะขออีกทีนะ
ยังไม่มีแฟนค่ะ
ไม่ต้องสนใจเรื่องงานทำอะไรที่ตัวเองรัก
คนขี้อายครับผมพอได้คอสเพลย์รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองก็ได้แล้ว
คนชอบอนิเมะอยู่แล้วค่ะ
ก็วันนี้มาเจอเพื่อนค่ะเพื่อนเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีค่ะชื่อกิฟต์นะคะวันนี้คอสเป็นตัวละครอิจิโกะจากเรื่องไอคัตสึไอดอลสาวสุดป่วนค่ะ
วันนี้ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนอยู่ข้างนอกร้อนค่ะแต่ว่าข้างในเย็นฉ่ำเลย
การคอสเพลย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
เป็นการเติมเต็มความฝันวัยเด็กค่ะเราชอบตัวละครนู้นนี้เราอยากเป็นเราทำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เราโตแล้วเติมเต็มในสิ่งที่แบบเราอยากทำเมื่อตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นความฝันหนึ่งอ่ะเออวัยเด็กนะ
อย่างพี่เม้งพี่เม้งมีไหมความฝันในวัย
อยากเป็นผู้เฒ่าเต่า
จริงเหรอ
อยากคอสเป็นผู้เฒ่าเต่าบางทีเราเจอเหตุการณ์มันไม่โอเคสำหรับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการป้องกันหรือว่าทำยังไงได้บ้าง
อ่าจริงๆก็คือถ้าไม่แบบว่ารู้สึกไม่โอเคก็ปฏิเสธไปเลยตรงๆถ้าให้ดีก็คือควรมีคน support ไปด้วยถ้าเป็นผู้หญิงถ้าจะแต่งตัวเซ็กซี่อะไรเงี้ยก็ save ตัวเองนิดนึงประมาณนี้ค่ะ
อยู่กับเพื่อนด้วยเนาะสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่วงการคอสเพลย์เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจต้องเจออะไรบ้าง
เราก็ต้องเหมือนไปดูตัวละครเนี้ยมีแบบ character ยังไงถ้าเราเราจะได้แบบแสดงตัวตนออกมาให้เป็นตัวนั้นได้ถูกอะไรเงี้ย
ศึกษา
ใช่
ซึมซับตัวละครตัวนั้นเข้ามาด้วย
G I F T แล้วก็วัก C H I I ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่อออฟผม
คอสเป็นตัวละครอะไรครับ
ตัวละครแอร์ทอกนะครับจาก League of Legends เป็น skin หุ่นยนต์ครับผม
ตรงกลางนี่หมุนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้การคอสเพลย์เนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้างครับ
เราคอสไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นตัวตนเราที่แบบว่าอีกคนหนึ่งอ่ะ
การผ่อนคลายนั่นแหละก็คือทำงานอดิเรกในสิ่งที่เราชอบ
ชื่อวรเมธสุสุมิตรส่วนถ้าเป็น YouTube ก็ชื่อออฟ Channel ผมก็
ดูอ่ะวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนหน้าคุ้นคนหน้าคุ้นไหนทำไง
ก็สวัสดีครับผมชื่อยูอาคาริคอครับผมคอเป็นยิ่งซิงจาก Honkai Star Rail ครับ
สวัสดีครับผมเอ็กต้าครับผมคอสชายจาก Genshin Impact ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจดครับ คอสนากิซึสึครับผมจากโทเคนเรนบุครับผม
วันนี้มาทำอะไรที่งาน Japan Expo ครับ
นานๆที่จะมางานกทมด้วยค่ะ
อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
โคราชเหมือนเพื่อนเลยค่ะแต่ว่า
มาจากโคราชเลยเหรอครับ
เราอะไปเรียนขอนแก่น
ไกลอยู่ดิ
มาเดินเล่นด้วยเหรอครับมาถ่ายรูปด้วย
มาหาเพื่อนใหม่เหมือนกันครับถ่ายรูปมาแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้ได้เที่ยวลองลำบากสักวัน
การคอสเพลย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
สร้างผลงานตัวเองแล้วแบบว่าเพิ่มรายได้นิดๆหน่อยๆเข้าไปในตัวของเราด้วย
มาหาเพื่อนเพิ่มมากกว่าอยู่ที่ทำงานคนเดียววันหยุด
ได้มาทำในสิ่งที่รักสังคมใหม่ๆคนที่เข้าใจในตัวเราเข้าใจในคอสเพลย์
เรียนขอนแก่นแล้วแบบต้องนั่งรถไฟยาวตั้งแต่สามทุ่มยันตีห้าวันนี้เดี๋ยวก็จะกลับเหมือนกันเลยค่ะ
กลับเลยเหรอ
แล้วก็พรุ่งนี้เปิดเทอมด้วย
มีเปิดเทอมด้วย
ก็เขาเรียกว่าใช้ชีวิตให้คุ้ม เฟซบุ๊กชื่ออยู่อาคาริคอสไปเลย
ของผมจะเป็นพงธรธงชัยภาษาอังกฤษ
นี่นะครับผมเจษฎาพรตันตุลาครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
Okay, hello, hello. So what's your name?
I'm Nappy Raptor.
So what are you cosplaying cosplay today?
I'm cosplaying Hanya from Honkai Star Rail. I'm from Singapore.
Singapore. Okay, welcome to Thailand anyway.
Thank you, thank you.
<laughs> How long you stay in Thailand?
I'm here for a short trip, like about ten days.
Have you tried? Have you ever tried a Thai food?
Oh yes, yes.
What, what do you have?
Uh, mukata.
Uh,
Mukata. Mukata.
อ๋อหมูกระทะ
หมูกระทะ
ซอฟต์พาวเวอร์ไปไกลมากนะ Have you ever tried pad Thai yet?
The noodle with
Yeah, yeah, yeah.
Yes, yes, yes.
Ah, how how how
It's good, it's good, it's good.
อ่าโอเคชอบเหมือนกัน <laughs> How is the cosplay means to you?
I think cosplay is a kind of like an expression of self, and also like you pay homage to the character in the series that you like.
Uh-huh.
And I think it's also like a form of art.
Ah, yeah, yeah.
Yeah.
How long do you have have been in cosplay?
Um, since two thousand twelve.
twenty twelve เป็นมาแล้วสิบสองปี
โอ้ so long.
That's so long time.
Yeah, yeah, yeah. Uh, I'm Nappy Raptor on all platforms. That's N A P P Y R A P T O R.
To have a fun trip in Thailand, okay?
Thank you so much.
Yeah, yeah.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอนะคะ
อ่า
name cos เบนจี้ค่ะ
คอสเป็นตัวละครอะไรครับผม
เป็นเปโลน่าจากวันพีซค่ะ
อ่าเฮ้ยผมเพิ่งเปิดการ์ดได้คนตัวละครตัวนี้ไป
แต่ข่าวไม่ได้ซ้ำดิ
เฮ้ย
มันตัวดีใช่ไหม
ตัวดีตัวดี
เขาเลยเก็บไว้กันสองใบเลย
เอ
แปลกๆนะหนูว่าแปลกๆ
การคอสเพลย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
อันนี้ในมุมของไอนะคะ รู้สึกว่าการคอสเพลย์เนี่ยเป็นงานอดิเรกที่ทำให้เราได้ปลดปล่อยตัวตนอีกด้านหนึ่งในการทำงานเนี่ยไอจะทำงานแบบว่าแบบอีก
อ่า
mood หนึ่งเลยแบบเครียดมาก แต่ว่าพอเราได้ดูการ์ตูนเข้าไปในโลกของการ์ตูนเนี่ยเราก็อยากเป็นคนคนนั้นทำให้รู้สึกว่าเออเราก็แบบว่าผ่อนคลายได้
เจอคนไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการป้องกันยังไง
อ่ามีแบบ อย่างแรกนะคะ เราต้องรู้จักการปฏิเสธคนค่ะแนะนำอีกอย่างคือการ safe ค่ะ อย่างตัวไอคอสตัวกระโปรงสั้นอย่างนี้ก็ต้องใส่กางเกงซับหรือว่าคนที่ใส่ที่เป็นแหวกขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ก็ต้องใส่ถุงน่องที่เป็นมีความหนาเพื่อไม่ได้เห็น
อ่า เออ
สัดส่วนที่ไม่เหมาะสม
อยากให้แนะนำหน่อยดีกว่าว่าน้องๆที่กำลังดูอยู่แล้วก็กำลังคิดว่าจะเริ่มเข้าสู่วงการคอสเพลย์
อ่าได้ค่ะ จากใจนะคะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือเงินค่ะ วงการคอสเพลย์เป็นวงการที่ใช้เงินค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับงานอดิเรกอื่นๆที่ไอซ์เคยทำมาสำหรับตัวไอซ์ต้องอินกับตัวละครนั้นๆ ด้วยที่จะคอสเพราะว่าอย่างไอซ์เคยคอสตัวละครที่แบบไม่อิน
เอออันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญ
feeling หน้าเราจะไม่ออก ติดตามได้ที่อ่า TikTok ไอ จี Facebook Fanpage นะคะ benji dot underscore dot coss ค่ะ
อ่ะงานงาน Japan Expo ปีนี้มันไม่ได้มีแค่ข้างนอกนะเขามีข้างในบูธอะไรเต็มเลย
ใช่ ส่วนใหญ่เท่าที่เขามาหากันนะที่ผมรู้คือตั๋วไปเที่ยวญี่ปุ่นเว้ยพี่ใครที่ชอบแบบ monster หน่อยๆแบบพวกสัตว์ประหลาดอ่ะจะชอบงานพวกนี้
อ่ะ
แล้วก็เนี่ยซ้ายขวานี่ก็จะเป็นแบบว่างานคล้ายๆกับดีลจากร้านอาหารต่างๆอย่างเงี้ย
อันนี้แจกเหรอครับ
แจก
แจกอ๋อมีแบบสกรีนอย่างงี้ด้วยเฮ้ยอยากเล่นว่ะ
อ่า เออน่าเล่นน่าไปนะ
เออ
ใครอยากเห็น Hobby Gang ไปทัวร์ญี่ปุ่นก็
ถ้าอยากเห็นพวกแกพวกพี่แกมีโอกาสได้ไปเล่นอย่างเงี้ยขอรบกวนสปอนเซอร์เข้าได้นะ
อ่า สปอนเซอร์ฮะ เข้าได้เลยฮะ
สวัสดีครับ
ชื่อขวัญนะคะ ชื่อในวงการคือมิไรค่ะ วันนี้คอสเป็นเซเบอร์อาร์เทเรียจาก Fate Grand Order ค่ะ เป็นร่างอัลเตอร์ค่ะ
อ่าร่าง
อ่า
ใช
ร่างมารร่า
่
ลังมาน
งมารการคอสเพลย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
เอาจริงๆ คือเริ่มเพิ่งเริ่มคอสเพลย์ได้ประมาณ ห้า ปีเองค่ะ นี้มันเริ่มจากตอนทำอะไรไม่เป็นเลยพีชุดมาวิกก็ซอยไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอหลังๆก็เริ่มแบบเริ่มศึกษาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถตัดชุดเองได้อะไรอย่างเงี้ยปกติอะส่วนใหญ่ถ้าชุดที่ทำเองจะเป็นชุดประกวดค่ะ จริงๆ คือเป็นสายประกวดเป็นหลักมากกว่า แล้วก็มีมาเดินงานบ้างประปรายอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นสายทำชุดเอง ก็ไปหาแบบมา ไปดูผ้าแล้วก็ตัดชุดเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ skill การตัดชุด
ตัวจริงอ่ะเอาง่ายๆเลยตัวจริงฝากถึงน้องๆหน่อยดีกว่าน้องๆผู้หญิงคอสเพลย์กันใช่ไหม
มาก เออ อืม
อ่ะฮะ
แล้วบางทีเจอแบบเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ก็คือเอาจริงๆ คือน้องๆ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกล้าพูด ถ้าเราไม่พอใจเราก็บอกอ๋อเดี๋ยวพอก่อนนะคะหยุดค่ะ ถ้าสมมติว่าน้องมากับเพื่อนเงี้ยก็พยายามส่งซิกให้เพื่อนเข้ามาช่วยอะไรอย่างงี้ก็ได้
กำลังจะเข้าสู่วงการคอสเพลย์เนี่ยมันต้องเจอกับอะไรบ้างเออ
อ่ะเข้ามาแรกๆใช่ไหมเรามาเดินในงานอย่างเงี้ยเราก็จะเจอแบบเฮ้ยเพื่อนๆแต่งกันเต็มเลย ถ้าเราอยากแบบไปใกล้ชิดกับเขาเราก็เริ่มต้นด้วยกันแบบว่าเฮ้ยเราขอเซลฟี่หน่อยสิอะไรอย่างงี้มันจะมีน้องๆส่วนใหญ่ที่เป็นเด็กใหม่แล้วแบบเขาจะชอบบ่นกันว่าไม่มีตากล้องถ่ายรูปเลยอย่าน้อยใจค่ะลูกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีมา
อ่า
ถ้ามีปั๊บเราก็แบบเออ take care เขา friendly นิดนึงบอกว่าอ๋อขอบคุณมากเลยนะคะได
เริ่มจากการทักกันก่อนอะไร
้
อ่
เงี้ยอ่า
ใช่ใช่
า
ประมาณนั้น
ถ้าเขาถ้าเขามาดีเราก็ทักดี ถ้าเขาแบบมาไม่โอเคเราก็แบบ
อ่า
ตามนั้น
อ่ะห่างๆไว้ใช่
ก็ต้องปฏิเสธไปวันนี้ก็ได้ความรู้จากน้องเขาเยอะนะอ่าเหมือนรุ่นพี่คนนึงอ่า
รุ่นพี่รุ่นพี่ <laughs> เซ็นไปเซ็นไปไป
นี่ โอ้โห
เพราะว่าเวลาเรา cos อย่างเงี้ยถุงมืออะเราไม่สามารถพิมพ์ได้
อ๋อ
แล้วแบบบางทีแบบคนถ่ายเราเยอะอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ไม่สามารถบอกเขาได้ทุกคนไงเพราะว่าแบบคนนึงถ่ายเสร็จปั๊บเขาบอกขอ contact หน่อยครับอีกคนนึงรอถ่ายเพียบเลย
กดอัพเลยนี่ครับ Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter หรือ X นั่นแหละไปตามมาตามให้หมด
แล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเออขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ความรู้ตัวเองเลย
สวัสดีครับ
ชื่อจีน่าค่ะ แต่งเป็นชุดโลลิต้าหมีแพนด้าค่ะ
ก็ถือว่านับเป็นคอสเพลย์อย่างหนึ่งนะการคอสเพลย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตของเราอย่างไงบ้าง
มันทำให้ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เยอะเลยค่ะ มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นจากแบบการที่แบบเครียดๆการเรียนการทำงาน แล้วเราก็ได้แบบมา enjoy กันอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ขนมอายุสองขวบครับ
เฮ้ยมีเสียงด้วย
บางทีเราจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนาะเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง
ถ้าแบบเป็นตากล้องที่ไม่รู้จักอะค่ะ ไม่ควรไปกับเขาสองต่อสองเลย ใครที่ไหนก็ไม่รู้มาบอกว่าเดี๋ยวน้องไปถ่ายตรงนู้นกับพี่หน่อยแบบไปที่ลับๆตา อย่างนี้ก็ไม่ควรไปอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการ save ตัวเองอย่าง
ฝากถึงน้องๆนิดนึงที่กำลังเริ่มเข้าสู่วงการคอสเพลย์ต้องเตรียมตัวเตรียมใจต้องเจออะไรบ้าง
เสียเงินค่ะ
ต้องมี budget
ใช่ ถ้ามีเงินก็ทำได้ทุกอย่างเท่านั้นที่ knock everything Facebook ค่ะ S I R I P R A P H A L A N ค่ะสิริประภารัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมนึกว่าอยู่ฮาราจูกุเฮ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อเนมนะคะ วันนี้ก็ cos มิโอจากเคองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ ก็ cos มุกิจากเคองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนียค่ะ cos ยุยจากเคองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมี่ค่ะ cos ลิสึจากเคองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟุยค่ะ cos อาซึสะค่ะ จากเคองเหมือนกันค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่งาน Japan Expo กันครับผม
มาเดินเล่นหาของกินค่ะ
หาของกิน
หาของกิน
เดินเล่นแล้วก็แบบ joy ๆกิจกรรม
มาหาเพื่อนเหมือนกันนะคะ ก็เจอเพื่อนก็ไปกินต่อ
ใช่เหมือนกันเหมือน
หลังเสร็จปุ๊บเนี่ยไปเจอชาบูที่ไหนแน่นอนเลยนะ การคอสเพลย์เนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
เพราะว่าเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งอะค่ะ มันเหมือน fulfill ชีวิตบางทีเราทำงานมาอย่างเงี้ย มันก็เหนื่อย มันก็เครียดอะค่ะ เหมือนการคอสเพลย์เนี่ยมันก็เหมือนแบบเออ part หนึ่งของชีวิตเนี่ยที่ทำให้เราแบบว่าเออมีความสุขมาเจอเพื่อนมาทำสิ่งที่เรารักมาทำสิ่งที่เราชอบ
เออเป็นงานอดิเรกที่ถ้าอะไรที่มันทำแล้วมันไม่รบกวนคนอื่นก็โอเค
สนอง need ค่ะ <laughs> แค่แบบว่าสนองความต้องการของตัวเองล้วนๆเลยอยาก cos ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คอเพราะชอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบสนุกดีอะค่ะ แล้วก็แบบได้เจอเพื่อนที่ชอบในแนวเดียวกันเหมือนกันค่ะ
เป็นงานอดิเรกอะค่ะ ก็ joy ๆดีสนุก ก็ทำให้เราบริหารเงินได้เพราะว่าเสียตังค์เยอะ หมุนเงินเก่ง
คอสเป็น K-On กันเนี่ยเล่นดนตรีกันเป็นจริงเปล่า
นิดนึง
เล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ
เล่นเบสค่ะ
เอ้ยมือเบสด้วยนะ เข้าสู่วงการคอสเพลย์เนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรยังไงบ้าง
หนึ่งการเงินสองเวลาค่ะ ก็คือเราต้องแบ่ง part ชีวิตให้มันดีนะคะ อย่ารบกวนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินพ่อแม่หรือว่าเผลอไปทำลายของคนอื่นพังเสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็ความรับผิดชอบก็ต้องมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราก็อยู่ร่วมกันเป็นสังคมอะเนาะ
บางทีเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาหาตัวเราเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง
โดยส่วนใหญ่ชุดแบบพวกเกมอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบชุดชิ้นน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโป๊อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบอยากให้ safe ดีๆตากล้องที่ดีก็คือดีไปเลย เราป้องกันตัวเองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเรา safe ของเราแล้วใครจะแบบมาทำอะไรเราก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไปเป็นกลุ่มกันดีกว่า อย่าเดินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Facebook ค่ะ ฟุยปุยค่ะ F U I สองตัวแล้วก็ P U I ค่ะ
ไอเต้ามีค่ะ I แล้วก็ T A O M I I Z ค่ะ
เนียนีอาเนียค่ะ N E A R
พาราแพค่ะ P A R A P E A R ค่ะ
เฟซชื่อพรกมลค่ะ P O R N A M เอ้ยเอ้ย P O R N K A M O L ค่ะ
อ่าโอเคค่ะก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆกันเยอะๆนะ แก๊งนี้น่ารักมากเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแองจี้นะคะอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะคอยเป็นมิคาสะเอเคอร์แมนค่ะ จาก Attack on Titan ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่งาน Japan Expo ครับ
ก็มาดูเพื่อนๆค่ะ พอดีเพื่อนเขาชวนมาคอสบวกกับกระแสแบบ Attack มันกำลังมาเนาะ
ก็
ก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วก็น้องแล้วกัน
ชุดนี้ทำเองป่ะครับ
ซื้อมาค่ะ ใช่แต่ว่าอันนี้ไอพ่นข้างหลัง แล้วก็จริงๆมันจะมีกระเป๋าเก็บดาบอีก
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นคุณพ่อทำให้ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเลนค่ะ
เมื่อกี้น้องค้างอยู่ว่าว่าอุปกรณ์เนี่ยบางอย่างเนี่ยคุณพ่อทำให้ เออเฮ้ยผมว่ามันดีนะ เพราะว่าครอบครัวแบบสนับสนุนน่ะ
แล้วพี่ดูงานลงสีโคตรเนียน
เหมือนหนังเลยอ่ะหนังจริงว่าโอ้โหเนี่ยเห็นป่ะเออสีสวยมากเท่มากเมื่อกี้ถามแล้วว่ามาทำอะไรที่งาน Japan มามามาทำอะไรครับ
มากินไก่ทอดค่ะ
มากินไก่ทอดที่งาน Japan Expo เคยเห็นคนกลัวไก่ป่ะแต่กินไก่ การคอสเพลย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่สนับสนุนเลย คืออารมณ์ประมาณว่าเนี่ยจะมาทำไมแบบมาแล้วก็ เสียงานเสียการเสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
ดูเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์
ใช่ เมื่อก่อนหนูอ่ะแค่มาคอสจริงๆอะค่ะ แต่ว่าพอช่วงนี้แบบรู้สึกว่าเราอะเริ่มจริงจังนะ เราก็เลยแบบเก็บตังค์ซื้อชุดเอง แล้วเราก็มีรับจ็อบแต่งหน้าอะไรเงี้ยค่ะ คือทำให้เขาเห็นไปเลยว่าได้รายได้ หนูมีความรู้สึกว่าพอแบบโตขึ้นไปมากๆอะหนูก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาทำอะไรแบบนี้แล้วอะค่ะ หนูยังเป็นวัยรุ่นอยู่หนูก็อยากทำอะไรให้มันสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ เรามีชีวิตเดียวอะเนาะ
ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ใช่
แต่ต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ
ใช่
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าคอสสนอง need ล้วนๆ
อยากเป็นไททัน
อยากเป็น
อยากเป็นไททัน
ไม่ใช่
ให้ฝากถึงน้องๆคอสเพลย์สาวๆ ผู้หญิงหน่อยเหตุการณ์ไม่ดีที่เราไม่คาดฝัน เรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง
เพิ่งเจอเมื่อเมื่อเมื่อกลางวันสดๆร้อนๆเลย เขาเดินมาดุ่มๆเลย แล้วเขาก็แบบขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม เขาชักดาบของหนูขึ้นมาแล้วเขาก็ถ่าย ดาบอะมันไม่ได้อยู่แบบมันไม่ได้อยู่ตรงแขนไงมันอยู่ตรงสะโพกหนู คือเวลาหนูมาคอสหนูก็เอาพ่อแม่มาด้วย ผู้หญิงมีหน้าอกหน้าใจสะโพกสะโพกเงี้ยค่ะ
มันก็อันตราย
safe safe หน่อย
ให้บอกผู้ปกครองหรือไม่ก็บอกคนที่เขาสามารถช่วยเราได้ หรือบอกเพื่อนก็ได้เนี่ยมีแบบยืนอยู่ด้วยกันเงี้ยแบบเฮ้ยช่วยด้วย help me อะไรอย่างงี้
ให้ฝากถึงน้องๆมือใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่วงการคอสเพลย์กันเราต้องเจออะไรบ้าง
เจอดราม่าดราม่าเยอะมาก
ต้องทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ
อันนี้สำคัญ
support ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ เช่าชุดมาชุดเขาชำรุดเสียหายเราก็ต้องดูแลในส่วนนี้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะมาคอสเอาสนอง need สนุกอย่างเดียว ก็ติดตามหนูได้ที่อินสตาแกรมนะคะ a x d หก q e underscore ค่ะ พิมพ์เล็กนะคะ
ค่ะก็ติดตามได้ที่ Facebook เลนนี่ผู้นั่งปิ้งกระต่ายว่าอยู่บนดวงจันทร์นะคะ หรือว่าจะตาม TikTok ก็ได้ อันนี้ก็ลงคู่กันบ่อยๆ TikTok R underscore R E N dot N ค่ะ
ของหนูก็ at a n g x e ค่ะ
ก็อย่าลืมไป follow กันเยอะๆละกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะหยก Ketchup Girl ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น streamer content creator แล้วก็คอสเพลเยอร์ค่ะ
ปรบมือหน่อย
วันนี้คอสเป็นยูมี่จากเกมดิเก้ค่ะ
จริงอ่ะชุดคอสเพลย์เนี่ยใส่แล้วร้อนนะ เพื่อนๆเนี่ยเห็นน้องๆหลายๆคนแบบอดทนมากอ่ะ
ร้อนมากค่ะ วันนี้คนที่คอสเพลย์มางานวันนี้คือทุกคนใจสู้มากจะเห็นรอบๆข้างเลยว่า โอ้ทุกคนแบบจัดเต็มมาก
การคอสเพลย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้างครับ
มันคือความฝันและความชอบของเราในวัยเด็กอะค่ะ เมื่อพอเราโตมาหรือว่าเรามีโอกาสเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโอกาสได้คอสเพลย์อะค่ะ มันเลยมีคุณค่าต่อใจที่ว่าเหมือนได้สานฝันของเราในวัยเด็กค่ะ
อยากให้ออกแบบหน่อยว่าน้องคนนี้ควรแต่งตัวเป็นคอสเพลย์เป็นตัวละครอะไรดี
อุ้ยคอสเพลย์คือเราสามารถคอสตัวอะไรก็ได้ที่เราชอบได้เลย
ได้ละ
ได้อะไร
เพนกวิน
ฝากถึงน้องๆหน่อยดีกว่าบางทีเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ถ้าเราไม่โอเคเพียงแค่บอกพี่คะหนูไม่ค่อยโอเคหนูขอไม่ทำนะคะแค่นั้นนะคะแค่นั้นพอ
ต้องปฏิเสธให้เป็น
ถ้าปฏิเสธแล้วเขาไม่ไม่ยอมเราก็ค่อยสอกใส่เลย
เออ
อยากอยากอยาก
ฝากถึงน้องๆหน่อยที่กำลังดูอยู่กำลังเริ่มจะเข้ามาสู่วงการคอสเพลย์
จะบอกทุกคนว่าไม่ต้องซีเรียสทำใจสบายๆเตรียมแค่ใจมาก็พอค่ะเอาที่ว่าปลดปล่อยให้เต็มที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็สนุกกับงานคอสก็พอค่ะ
เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามหน่อย
Ketchup Girl TikTok ไอ จี Facebook Page นะคะแล้วก็มี Twitch ด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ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 
ชื่อวอลลี่นะคะ cos ดาไซโอซามุจากบุงโกสเตด็อกค่ะ
ชื่อโซค่ะ cos ชูยะนากาฮาระจากบุงโกสเตด็อกเหมือนกัน
ชื่อกี่ค่ะ cos เป็นอัลเฟริออส skin Heartsteel จากเกม League of Legends ค่ะ
ชื่อจ๋าค่ะ cos เป็นโมลิรันจากโคนันค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่งาน Japan Expo ครับผม
ก็ส่วนมากก็มาพบปะเพื่อนนะคะ
งานคอสเท่ากับงานรวมญาติ
การคอสเพลย์เนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
ก็หายไปจากวงการคอสประมาณสามปีค่ะรู้สึกว่าความสนุกมันหายไปอะรู้สึกมันเครียดๆแต่พอกลับมาคอสแล้วรู้สึกแบบมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับการผ่อนคลายอะใช่
รู้สึกว่าคอสแล้วได้เป็นตัวเองค่ะแบบเวลาเจอเพื่อนเงี้ยก็ตีเดียวกันด้อมเดียวกัน
ก็รู้สึกว่าแบบเออมันคลายเครียดแล้วก็เราได้เป็นในตัวละครที่เราอยากเป็น
ก็รู้สึกว่าทำให้แบบแต่งหน้าแบบเก่งขึ้นแล้วก็แบบมีเซตวีแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่ๆ
ได้มีเพื่อนมี community อ่าอะไรนะอะไรนะขออีกทีนะ
ดังดังดัง
ยังไม่มีแฟนค่ะ
บางทีเราเจอเหตุการณ์ที่แบบมันไม่ดีอ่าเข้ามาหาเราเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าเจอแบบคนเข้ามาลุ่มล่ามใส่ก็อาจจะต้องแบบตะโกนเสียงดังๆอะไรอย่างนี้แบบว่าเรียกให้เพื่อนช่วยให้คนเห็นเยอะๆอะไรเงี้ย
เลือกที่จะเดินหนีแล้วทักคนอื่นค่ะ
พยายามหาคนอยู่เป็นเพื่อนนะคะหรือถ้าอยู่คนเดียวก็ให้เดินออกเลยไม่ต้องคุยไปเลย
ฟ้องจีจี
อยากให้แนะนำเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ดีกว่าว่าแบบเออกำลังเข้าแบบสู่วงการคอสเพลย์เนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจหนีไปเหรอ
โอ้โหเตรียมตัวเตรียมใจเหรอคะก็อาจจะเป็นแบบว่ามาคอสสนุกสนุกกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาที่งานก็แบบอาจจะเจอคนที่อยู่ด้อมเดียวกันอะไรอย่างงี้ก็ทักกันเป็นเพื่อนกันไม่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรมากนะคะอาจจะเป็นเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะ
เตรียมเงินค่ะ
เตรียมเงินค่ะ ก็อยากให้มีคนเข้ามาในวงการนี้เยอะๆเนอะจริงๆวงการงานคอสมันเป็นแบบวงการที่ต้องใช้เงินแล้วมันเป็นแบบวงการที่ใช้ใจรักมากๆเลยมาละลายตังกันเยอะๆค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะพูดหมดแล้ว
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
ไอ จี นะคะ M O O L Y นะคะแล้วก็จุดแล้วก็ M ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ซูมเข้าไป
อ่า ของเรายังไง
J A Z U K W A N G ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ ไอ จี หรือ ไลน์ ครับ
ไอ จี
อ๋อ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมน้องเคยคอสเป็นจันเจ้าแต่วันนี้มาเป็นตัวละครอะไรเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวเองกันดีกว่า
ใช่ ชื่อโจ๊กครับโจ๊กเกอร์เป็นมาร์ชครับวันนี้
มีมีมีของติดตัวด้วยนะ
วันนี้มีเวย์โปรตีนฮะ
เอ้ยการคอสเพลย์เนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
อย่างปกติผมทำงานอ่ะเราเราเครียดกับงานเนาะเราก็แบบเราอยากหาอะไรทำแบบแก้เครียดแล้วก็บวกกับเราอ่ะชอบดูการ์ตูนเราก็แบบอยากย้อนวัยเด็กด้วยพอเรามาตรงเนี้ยมันก็เหมือนแบบก็สนุกดีได้เจอน้องๆพี่ๆด้วย
อยากให้ฝากถึงน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ดีกว่าว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจต้องเจออะไรบ้าง
เอาแบบจริงจังเลยนะ
จริงจังเลยจริงจังเลย
เงินใครจะแซวใครอะไรทำไปเลยเตรียมเงินให้พร้อมอยากทำอะไรทำชีวิตเราเราเลือกเอง
อ่าถ้าประหยัดหน่อยก็ทำเอง
ชุดไม่สำคัญเท่าตรงนี้เท่าใจ
หล่อเลยเนี่ยวันนี้
เหมือนเดิมครับ TikTok Live Free Fun ฮะ
เนี่ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อซินเซียนะคะคอสเป็นอะเชเชอร์นะคะจากเกมอ s ซูเลนจริงๆเกมนี้มานานมากแล้วแหละสายเกมเก่าไง
วันนี้มาทำอะไรที่งาน Japan Expo ครับ
มาคอสเพย์เลยสานฝัน
ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์บ้างการคอสเพย์เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
เอาจริงๆมันมีความหมายเยอะนะคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าแต่ก่อนอะเราเป็นคนแบบไม่รู้จักคอสเพย์เลยแล้วก็คือเพื่อนชวนเข้าแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยสนุกอะเฮ้ยชอบเราตัดชุดเป็นพ่นสีชุดเป็นทำชุดเป็นเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนชอบศิลปะด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันได้ปลดปล่อยมันเป็นตัวของตัวเอง
คนรู้จักผมครึ่งนึงอะบอกให้ผมเป็นกังฟูแพนด้า
ต้องหาอาจารย์ชีฟูด้วยไปด้วยกัน
อาจารย์ชีฟูก็นี่ไง เตียเตียไม่ได้เลยแต่มีปีกบอ
น้องๆผู้หญิงที่กำลังแต่งตัวเป็นคอสเพย์หรือว่าอะไรเงี้ยเราบางทีเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่ดีเข้ามากับเราไง
คือจริงๆเราต้องพูดอย่างนี้นะว่าคนเราก็มีหลากหลายถูกไหมเราอะคอสตัวที่เราชอบได้อะแต่เราก็ต้อง save ตัวเองอะพูดในฐานะเราเป็นรุ่นพี่ที่ห่วงอนาคตรุ่นน้องถ้าเราอยากจะคอสอะไรที่มันดูอะคืออะฮาอะเฮจนเกินไปคอสได้แต่ว่าก็เขาเรียกว่าอะไรดีไม่ไม่สุดโต่งจนเกินไป
ซื้อเจ๊สอนแล้วนะอย่าว่าไม่เตือนนะให้แนะนำน้องๆที่แบบกำลังเริ่มเข้าสู่วงการคอสเพย์จะต้องเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจต้องเจออะไรบ้าง
อย่างที่บอกคนเรามีหลายแบบดังนั้นเราก็จะเจอทั้งคนที่น่ารักแล้วก็ไม่น่ารักคนที่ไม่น่ารักถ้าคำพูดของเขามันบั่นทอนจิตใจเราก็ไม่ต้องใส่ใจในโลกนี้ยังมีอีกหลายคนที่น่ารักสำหรับเราถ้าเราจะคอสเพย์เราค่อยๆไปก็ได้ไม่ต้องเป็นต้องเปิดตัวชุดราคาหมื่นนึง
อลังการ
จะได้ไม่ลำบากตัวเองสาระเกินไปไหม
ดีแล้ว
ดีแล้ว
ปกติครับผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่ได้เยอะเลย
ช่องทางการติดตามนะคะ Facebook กับ ไอ จี Z Y N Z I A R ซินเซียนะคะ
ก็อย่าลืมไปติดต่อติดตามไม่ใช่ติดต่อ
ติดต่องานได้แล้วติดตามมาด้วย
โอเคทั้งติดต่อทั้งติดตามมาหานะเขาได้เลยอ่าโอเคครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมา
สวัสดีค่ะ ชื่อเพนกวินนะคะ วันนี้ค่ะเป็นเซราฟีนจากเกม League of Legends ค่ะ
เหมือนเราเหมือนเราเคยสัมภาษณ์มาแล้วครั้ง
เคยเหรอ
งาน ที เอฟ ที ป่ะคะ
ใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะเออใช่ใช่จำได้จำได้ วันนี้มาทำอะไรที่งาน Japan Expo
มาเจอเพื่อนมาหาของกิน
ของกินไหนเออว่าได้ข่าวว่าหลายร้านที่ที่อยู่เปิดบูธเนี่ยของกินอร่อยนะใช่ไหมเออนะการคอสเพลย์เนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
สังคมสังคมหนึ่งที่แบบทำให้เรารู้จักเพื่อนหลาย ๆ คน พัฒนาตัวเองในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ความกล้าแสดงออกการแต่งหน้าหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
ทำลายกำแพงบางคนขี้อายไงแต่งคอสเพลย์มาเจอเพื่อนๆก็จะมีความกล้ามากขึ้นบางทีเราเจอเหตุการณ์ไม่ดีที่เข้ามาหาเราเงี้ยเรามีวิธีการป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้ยังไงบ้าง
ก็พยายาม save save ตัวเองแบบว่าสมมติว่าเราคอสเพลย์ตัวละครที่แบบว่ามันเปิดเยอะหน่อยเราก็ต้องหาอะไร save
อยากให้แนะนำเพื่อนๆหรือน้องๆที่กำลังดูอยู่ดีกว่าว่าถ้ากำลังเข้าสู่วงการคอสเพลย์มันเนี่ยเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจต้องเจออะไรบ้าง
แรกๆถ่ายรูปอาจจะเกรงๆหน่อยแต่พอแบบว่าถ่ายบ่อยๆก็จะแบบว่ามีความมั่นใจมากขึ้นเวลาคอสเพลย์ตัวละครไหนอะก็พยายามศึกษา character ตัวละครนั้นไว้ด้วย
character มันจะได้ออกมาจาก inner เรา
เป็นชื่อช่องพิมุกวิน P I M U G U I N ทุกช่องทางเลยค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ เอิร์นี่ฮิเมะค่ะ
อ่าวันนี้คอสเป็นตัวละคร
เป็นโซอี้ค่ะจากเกม Palworld
วันนี้มาทำอะไรที่งาน Japan Expo ครับผม
มาเดินเล่นนะคะ Japan Expo มาหาเพื่อนด้วย
การคอสเพลย์เนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเราอย่างไรบ้าง
คือเอิญคอสมาเป็น สิบ ปีแล้วเนาะเพื่อนๆเนี่ยที่เราแบบรู้จักกันมาเนี่ยก็มาจากวงการคอสเพลย์ทั้งนั้นเลย แล้วก็การคอสเพลย์นะคะทำให้เราได้ skill แบบเพิ่มเติมหลาย ๆ อย่าง การแต่งหน้าการดูแลตัวเอง
อันนี้ชุดทำเองเลยปะครับ
ช่วยกันทำกับคุณแม่แล้วก็เพื่อนค่ะ
คือทางบ้านอ่ะสนับสนุนด้วยอะไรเงี้ยเอ้ยน่ารักแนะนำคอสเพลย์สาวๆดีกว่าน้องๆผู้หญิงบางทีเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีเรามีวิธีการป้องกันเหตุการณ์ไม่ดีเหล่านี้ยังไงบ้าง
อยากให้มีความกล้าไว้ ถ้าเกิดอันไหนเราไม่ชอบ หรือว่าเราไม่สามารถทำได้ไม่สบายใจให้พูดออกมาตรงๆเลยค่ะ หรือว่าเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นเนาะ
อย่างนี้ให้ฝากคนที่กำลังเริ่มเข้าสู่วงการคอสเพลย์ดีกว่า จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจต้องเจออะไรบ้าง
จริงๆ ปัจจุบันเนี้ยมันแบบเริ่มคอสได้ง่ายมาก เราอาจจะแบบไปเริ่มคุยกับคนที่คอสเพลย์ก่อนก็ได้ว่าเออยังไงดี เพราะว่าทุกคนเนี่ยยินดีต้อนรับคนใหม่ๆ แล้วก็ยินดีที่จะแบบว่าให้คำปรึกษาตลอด ก็สามารถติดตามเอิญได้ทางช่องทาง Facebook Instagram Twitter นะคะเอิร์นี่ฮิเมะค่ะ E A R N I E S แล้วก็ฮิเมะที่แปลว่าเจ้าหญิงค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ต้องบอกเลยว่าน้องๆคอสเพลย์เยอะมากแล้วก็มันเป็นงานใหญ่สำหรับต้นปีนี้นะเออ
ใช่ ถูกต้องใช่นะมันมีทุกอย่างเกี่ยวกับญี่ปุ่นด้วยนะพี่มีแผนจะเที่ยวญี่ปุ่นปีนี้ก็มาจองที่นี่ได้
อ่า
มีแผนจะไปเรียนต่อก็มาปรึกษาได้
main หลักวันนี้ของเราคือเรามาถ่ายน้องๆคอสเพลย์หวังว่าคำถามของเราจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเรื่องของอันตรายของภัยคุกคามมันเริ่มมีดราม่าในกระแสโซเชียลบ้างเออว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยให้แบบสถานที่แบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้นะ
น้องๆคอสเพลย์ ในโซเชียลเพิ่มแล้วล่ะเออ มันก็เกิดขึ้นได้ใช่
ก็ save ตัวเองนิดนึงคือป้องกันไว้ดีกว่าน้องๆที่แต่งคอสเพลย์ก็อยากให้แต่งด้วยมีความสุขทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นเขาแล้วเราจะได้เจอกันเออสปอนเซอร์อยากให้เราถ่ายคลิปแบบนี้ก็เข้าได้
แล้ว เอ อีเมลข้างล่างครับ
คนไหนอยากสนับสนุนช่องเราก็แค่กด subscribe ให้เรากดไลค์ให้เราคอมเมนต์พูดคุยกับเราแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้เรามากแล้ว
อ่าใช่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้เราแล้วใช่ช่องทางการติดตามครับเรามีสี่ช่องทางด้วยกันนะมี
อ่า อ่า
Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok
อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย
ใช่ ต้อง มันจะได้เห็นคอนเทนต์เราก่อนเพื่อนเลย TikTok อันนี้ก็พูดเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดวันพุธเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งยังไม่เจอเราก็แปลว่าวันนั้นเราไม่ได้ไลฟ์ขออภัยก่อนเลยว่าช่วงนี้พวกพี่ถ่ายงานกันเยอะมาก
เอ้ย ใช่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราพวกเราคือ
แก๊งเดียวกับพวกเรา Hobby Gang เจอกัน
แก๊ งว้าว
อุ้ยไอแล้วเฮีย